โอเค เมื่อกี้เนี่ยเราไปซื้อผ้ามาเป็นผ้าวินเทจจากร้านชื่อไตรมิตร ร้านอยู่ตรงตรงข้ามโรงแรมแกรนด์ไชน่า อืม แล้วก็ ก็เป็นคนขายเนี่ยน่ารักมากชื่อพี่เล็กกับอาม่านะอาม่าไม่รู้ชื่ออะไรใช่พี่เล็กกับอาม่า
พี่เล็กกับอาม่า
คือเมื่อก่อนร้านนี้เนี่ยคิดว่าเขาคงมี เมื่อก่อนร้านนี้เขาคงมีผ้าแบบพวกดอก ผ้า ยี่ห้อ เยอะแยะมากมายนะแต่ว่าขายไปหมดแล้ว แล้วก็ตอนนี้มันจะเหลือแต่ผ้าแบบวูเป็นเป็นผ้าผสมอ่ะ เพราะว่าสมัย เจ็ดสิบ แปดสิบ เนี่ยมันจะมีพวกผ้าผสมเทอริลีนผสมโพลีเอสเตอร์เยอะ แต่ว่าตัวนี้ที่เลือกมาเนี่ยมันเป็นวูร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็ยังมีเหลืออยู่บ้างนะ เป็นผ้าสต็อกเก่า ก็เราจะไม่ได้เห็นลายอะไรแบบนี้เท่าไหร่ในผ้าสมัยใหม่ แล้วก็ความหนาที่เป็นแบบนี้เนี่ยดูดิ ผ้ายังกินตัวอยู่เลยเนี่ย แต่ว่าตัวนี้ตัดซื้อมาเพื่อที่จะหัดตัดเสื้อในโปรเจกต์พิเศษ
เหมือนถ้าเป็นผ้าแบบผ้าวู
อืม
ร้อยคือมันจะกินตัวเอง
เขาบอกว่าอย่างนั้นใช่
มีสิทธิ์ใช่ไหม
เพราะว่ามันไม่ผสม แต่จริงๆแล้วผ้าผสมก็มีสิทธิ์กินแหละ แต่ว่าพอผสมอะมันจะเป็นผสมพลาสติก
จะยากคือย่อยสลายยาก
เออ ใช่ใช่ใช่แต่อันเนี้ยมันเป็นผ้าขนสัตว์ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาบอกมาอย่างนั้นนะนะ แต่ว่า finishing ต่างๆอะมันจะเป็นผ้าสมัยเก่า นี่น่าจะเป็นเจ็ดแปดศูนย์เก้าศูนย์คิดว่าหรือไม่อะเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เลยแหละเก่ากว่านั้นคิดว่า ก็ลองมาดูกันได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งใน Americano Taste เป็นผ้าวินเทจตัวนี้ แล้วเจอกันครับ